โอเคครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีอยู่ในช่อง ice พัน Z นะครับผมเรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า
Cave Shooter.
อีกที
Cave Shooter.
อืมเกมนี้นะครับผมขั้นแรกนะครับ มันพอเรากดเข้ามาในเกมนี้แล้ว มันก็จะมีให้เลือกภาษานะครับผมผมก็กดยืนยันไปเลยเป็นภาษาไทย แล้วก็อ่านรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแต่ผมไม่อ่านหรอก ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เซิร์ฟสิบสามนะครับ ก็กด login ไปเลยเด้อ ใครอยากเล่นด้วยก็เข้ามาเลยเลยนะ ร้อยสิบสาม สวัสดีผู้กล้าข้าเรียกเจ้าว่าอะไรดี อ่า มันก็ให้เรากรอกชื่อ ผมก็กรอกชื่อว่า ice พัน Z เลยละกัน พัน แซด แซด โอเค แล้วก็ยืนยันไปครับผม ยินดีที่ได้รู้จัก ice พัน Z อืม ไม่ให้เราทำอะไรอีกอะ ชนเผ่าอูกาถูกเทพตบ อ่า ตกกับปีศาจอ่านไม่ทันทุกคน เพื่อชนะพวกเขา เจ้าตั้งเริ่ม เริ่มผจญภัยทุกคนนะ ผจญภัยครับ มันก็ให้เรากดมาที่ผจญภัย แล้วมันก็ให้เรากดเริ่มเกมนะ อ่า ก็จะมีชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะครับ ชนเผ่าอูกามั้ง แล้วก็เดินเข้าไปประตูนะทุกคน ยิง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  หุ่นซ้อมนะทุกคน อันนี้จะเป็นหุ่นซ้อม ยิงยิง ง่ายๆเลยทุกคน มันก็แค่ เป็นตัว ตัวนี้ ตัวนี้ ก็เก็บของ แล้วเราก็สามารถเลือก skill ได้ มันไม่ยากเลยนะ สายฟ้าทำไมทำไมสายฟ้าทำไม ต้องเลือกอันนี้อยู่แล้ว เรามีร้อยกว่า ร้อย ร้อยเก้าสิบ เข้าไป เข้าไป ยิง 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 อ่า มันก็ได้เป็นเหมือนกระดูก เป็นเศษกระดูก เข้าไปทางสายฟ้าดีกว่าทุกคน เจอหมูป่าครับ ยิง ยิง เอ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร ยิง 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 เราก็แค่เดินนะครับ มันก็จะยิงให้เราเองอัตโนมัตินะครับ อ่า เราก็ได้สายไฟแล้ว เราน่าจะได้เลือกอีกแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเลือกเป็นพายุฟ้าคะนอง แล้วก็ผมจะเดินทางเทพ เทพสายฟ้าอีกเหมือนเดิมนะครับ เปี้ยง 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 หลบ หลบได้ เปี้ยง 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 เย่เย่หลบได้ เออ ไม่โดนหรอก ไม่ได้แดกหรอก แป๊บนึงนะทุกคน อะไรวะ ยิง เอ้ย เออ ไม่โดนหรอก เอ้ย มันก็โดนดิ เออ เรียบร้อย แล้วก็เลือกพายุสายฟ้านะครับ คราวนี้ผมจะใช้เป็นโจมตีตัวไป ผมจะใช้อันนี้ดีกว่า เข้าไปทางเทพรักษาบ้าง เผื่อผมต้องการเลือดนะทุกคน ยิง ยิงหอก จากหอกปกตินะทุกคนก็กลายเป็นหอกสายฟ้าแล้วนะ โอ้โห มันก็โจมตีไกลๆเป็นแบบหลายหลายหมื่น มันก็เป็นแบบการป้องกันนะครับผม เราจะป้องกันด้วยอันโล่เลยนะ ผมไปทาง นายช่างใหญ่หรือว่าเทพสงครามเออผมผมเก่งแล้วผมเทพสงครามอ่ะ ยิงยิง ยิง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  ยิงยิง ยิงยิง ยิง ยิงยิงยิงเอาไม่ตายเอาเอายิงดิเออ เก็บเทพสงครามเลย อืม ตูระเบิด ผมว่าอันนี้นะครับมันมันมีสัญลักษณ์นี้นะจุดระเบิดนะผมก็ลองใช้ดูแล้วกัน แล้วก็มีน้ำพุนะครับผมน้ำพุ น้ำพุใช้ทำอะไรได้บ้างอะเราเดินเข้าไปดูดิ อ๋อสามารถเอาเหรียญ เดี๋ยวผมจะวงให้นะครับว่าเป็นเหรียญอันไหน ชี้ให้แล้ว มันก็สามารถตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอันสามารถเลือกใช้ได้แต่ผมก็ยังไม่ใช้หรอกทุกคน แล้วก็ไปกันต่อเลยดีกว่า เทพเทพวายุดีกว่า มามามา ยิงยิงยิงเอาแม่งโดนเลยยิงยิงอ้าวยิงยิง โอ้ยิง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 โอ้หลบได้หลบได้อ้ายิงยิง ตายโอ้ย ไม่ตาย มี ระดับสีม่วงนะผมใช้เลยแล้วกันระดับสีม่วงชอบจริงๆใช้ทำอะไรได้ระดับสีม่วง ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ไปเทพสงครามต่อดีกว่า รู้สึกตีเบามากเลยครับทุกคนทุกคน อิชตาย เก็บเลยนะเทพสงคราม ก็มี skill หลาย skill นะครับผม วางระเบิด ทำ damage ในเขตกว้างขวาง กว้างกว่า เป็นไร <laughs> โจมตีเกิดเอฟเฟกต์หอกเทพสงคราม ชื่อนี้เท่กว่าเอานี้ดีกว่า เอาชื่อเท่เอาชื่อเท่ อ่ะตอนนี้เราก็จากเลเวลหนึ่งเราก็มาเลเวลสองแล้วนะครับผม ก็มันจะมีบวกค่าสถานะอะไรนิดหน่อยเพิ่มนิดหน่อยนะผม ยิงยิงยิงโอ้ยมันมีเหมือนมีตาอะไรขึ้นมาเลยทุกคนเปรี้ยงเปรี้ยงเห็นไหมเห็นไหมเป็นเหมือนตาดาวทุกคน ยิงยิงยิงหรือไปเอ้ยไม่โดนหรอกตายก่อนมันตายก่อน ว่าแต่เกมนี้เอฟเฟกต์อลังการนะสวยนะสวยนะ เราไปที่ เทพสงครามต่อดีกว่า ยิงยิง ยิงเฮ้ยมันก็หลบดิหลบหอกเลยยิงยิงยิงกูใช้หอกก่อนกูลืม ยิงยิงยิงโอ้ยโอ้ยเลือดเลือดลดทุกคนตีเจ็บมากเลยทุกคนลดไปตั้งหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งสองสาม สี่เอาไม่โดนสี่เออโดนสี่แล้ว ก็เก็บเป็นเทพสายฟ้านะผมก็เอาเป็นอันนี้ดีกว่า เป็นเทพสงครามต่อนะครับ ผมไม่ค่อยชอบฟื้นฟูอะเนาะ ตอนนี้เราเล่นมาถึงสิบเอ็ดด่านแล้วนะผม ตอนนี้มันมีตันอยู่ที่สิบห้านะผมสิบห้าด่าน ยิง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 เรียบร้อยก็เก็บเทพสงครามมาอีกนะทุกคน ก็มีทำระเบิดระเบิดแล้วก็อะไรเยอะแยะเลยนะทุกคน แต่ว่า ผมว่า วางวนระเบิดทำ damage ในเขตกว้างกว่า อันนี้ดีกว่า สวยดี น่าจะไม่ได้ใช้ด้วยตาที่แล้วเมื่อกี้ ผมว่าไปรักษาดีกว่า เลือดผมใกล้หมดละ นี่นี่นี่ ใกล้หมดใกล้หมดเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดทุกคนระเบิดหลบหลบ อิช อิชเฮ้ยมันหมูมันพุ่งได้ด้วยทุกคน อิช อิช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 เอ้ยเอ้ยหลบได้อิช อิชเรียบร้อยตายหมดแล้วครับ เราก็จะเป็น อ่า วิชาเกิดใหม่ ธรรมชาติ ตี ติโต้ติโต้ เอาธรรมชาติติโต้ดีกว่า เพิ่ม damage ตั้งสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกคน เทพสงครามนี่มันทำให้ skill เราน่าจะแรงขึ้นทุกคน ยิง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  ยิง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  ยิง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 เรียบร้อยตายหมดแล้วมันง่ายจริงๆเลยทุกคน เอาเป็นทำ อันนี้นะคันหูคน โอเคเรามาต่อเลยดีกว่า เอาเป็นคำรามนะคำรามสงครามนะทุกคน โอเค อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะพรของเทพอ่ะลองไปดูซิมันมีอะไร พรของเทพเราเก็บ แล้วก็อ๋อเราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะ ดูหน่อยว่ามีอะไรอยากซื้อบ้าง อืมเราเรามีเงินเราเงินยังไม่ถึงเราก็ไปดีกว่านะคุณ ด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วเจอบอสโอ้โหบอสบอส บอสไข่ด้วย มันเป็นท่ายิงเส้นทุกคน ยิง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  skill นี้น่าจะเป็น skill ของเรานะเป็นแบบวงกลมวงกลมโคตรอลังการเลยทุกคน ยิงยิงเฮ้ยเฮ้ย skill มีแค่นี้เหรอมันวนๆเนี่ยนะ ก็ยิงยิงยิงไปเรื่อย เล่นเพลินๆสนุกสนุกไม่ต้องเครียด ยิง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 เรียบร้อยแตกนะผม ก็ได้เราได้มาถึงเจ็ดร้อยกว่าอันเลยนะทุกคน แล้วก็มี เหมือนกับ ของ ของเราเก็บนะ อ่าผจญภัยครั้งนี้ใช้เวลาไปเจ็ดนาทีกับอีกสามสิบเอ็ดวินะทุกคน แล้วเราก็ได้หน้าไม้มาแล้วก็น่าจะเป็นเคียวนะอีกอันหนึ่งเป็นเคียวไม้ เปิดใช้พรสวรรค์ผู้เล่นมือใหม่นะ อ่า มันอยู่ไหนล่ะ พรสวรรค์ผู้เล่นมือใหม่ เราต้องการ อ๋อ เราก็สร้างไปเลยนะ แท่นวิหารชาบู เอ้ย แท่นวิหารบูชาไอ้สัส <laughs> ต่อ ยินดีด้วยคุณได้รับหินคริสตัล เอาไปอัปเกรดแน่เลย อ่า อัปเกรด อ๋อ อัปเกรดแล้วทุกคน ผจญภัย อ่า คลิกเพื่อปิด อ่า ปิดก่อน แล้วขอดูหน่อยซิมันมีอะไรให้เล่นบ้าง สมุดตำนานเหรอทุกคน มันสามารถทำอะไรได้อะลองดูอ๋อ สามารถรับของได้นะครับที่ ลงชื่อรับของ ยืนยันรับของไปแล้ว อันที่สองสมุดองค์ดำอะไรทำอยู่ อ๋อ กำลังทำนะทุกคน ก็มีให้รับสายฟรีนะครับ แล้วก็ ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เอ้ย ดูเลยละกัน เออ ดูเลยละกัน เดี๋ยวผมตัดโฆษณาออกให้นะทุกคน โอเคครับ เรามาต่อกันเลยนะครับผม โอ้โห เราก็ได้กางเกงสุดแรงนะครับ เป็นกางเกงที่บวก option เสริมดีอยู่นะครับ เป็นกางเกงที่เหมาะกับ มือมือใหม่นะครับ เป็นปอกหนังมังกรนะครับ ขั้นที่หนึ่งด้วย โอ้ ยอดไปเลย โอเคครับ ถ้าเราจะ เปิดกล่องของสายฟรีหนึ่งครั้งนะครับ เราต้อง ดูโฆษณาหนึ่งคลิป หนึ่งวันเราสามารถดูได้สามคลิปนะครับ แต่ว่าสามครั้ง แต่ว่าเราต้องรอเวลาสามสิบนาทีนะครับ จะได้เปิดดูหนึ่งครั้ง โอเค พอเข้าใจตรงนี้แล้ว อ่ะ มีอะไรให้รับอีก อ่ะ ตรงนี้สามารถรับได้ฟรีเลยเนาะ อ่ะ รับได้เลย กูรับสี่ แล้วก็มีอะไร อ๋อ ให้รับฟรี กูก็รับอีก อ่ะ มันใช้ทำอะไรไม่รู้ อ่ะ เราเก็บไว้ดูตอนต่อไป ตัวละครนี้น่าจะเป็นมีของเรา โอ้โห เกมหน้าหนุก เกมหน้าหนุก หนุกหนา หนุกหนาน โอเค ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะเพราะว่าน้องผมอยู่ด้านล่างนะครับ อาจจะแหกปาก <laughs> โอเคครับ ก็อาวุธเพิ่ม รัศมียิงนะครับ ถึงสิบห้า แล้วก็ Attack อีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม แล้วก็มีอันนี้ รัศมียิงอะไรนี้สิบห้า อันนี้เราก็ใส่อันนี้เลยดีกว่า ใช้อันนี้ดีกว่า เป็นธนูนะครับผม แล้วก็ใส่กางเกงไปเลย กางเกงแบบ option โคตรเท่ เป็นโคตร option โคตรเท่ เล่นโคตรกากอะค่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะมี อี พี ต่อเนื่องไปจนรหัสนี้จะเทพนะครับผม คลิป ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเรานะครับ ช่อง ice พัน Z นะครับ สวัสดีครับ